อ่ะสวัสดีผมเกม จะมาเล่นเกม Apex Legends Mobile ในโหมด rank Battle Rank Gold ทองนั่นแหละ เพิ่งขึ้นสดๆร้อนๆก็ไม่สดๆร้อนๆมาหลายนาทีแล้ว จะมาเล่นให้ดูนะครับ เอาไปดิ ไป ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ขึ้นเรื่อยๆก็จะดีมาก วันละคนก็ดีนะ ตามวันละคน ปีหนึ่ง365ใช่ไหมก็365คน วันละ2คนก็ได้เนี่ย วันละ3เหรอ วันละ3คนก็น่าจะดีนะครับ สเกลมันก็จะดังนะ ต่อไปนี้สเกลก็จะดัง ผมจะพยายามพูดเสียงดังๆเลย นั่นแหละ เป็น first touch rank gold นะจ๊ะ น่าจะเล่นหลายๆอยู่
Ruck up. It's time to move out.
ไม่เล่นมันก็รอ
We've got a job to do, so shift your carcass.
กดก็เวท ถ้าเล่นนะ ถ้ากดเวท
I've seen it all. Nothing surprises me.
คลิปผมอ่ะ ในช่องของผมมีแบบมี100กว่าคลิปเลยนะ มากกว่า100นะ เพราะฉะนั้นถ้าว่างก็เข้ามาดูได้นะ มีตั้งหลายเกม ใช่ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเกมยิงปืนแหละ เพราะว่าถนัด แต่มือถือมันจะว่าไม่ถนัดก็ไม่ถนัด มันก็ไม่เชิง เพราะว่า มันค่อนข้างแหลกกันนะ
This is your champion.
ต้องรอเขาอัพแพท แต่จริงๆไม่ควรล็อก frame rate นะ ควรจะปล่อยให้สุด แล้วไปหยุดที่ค้างแล้วหลุดออกจากเกมนะ จริงๆมันควรทำอย่างนั้น แต่นี่ใส่ตอนแรกใส่เคสมือถือ แต่ว่ามันร้อนก็เลยต้องถอดก็เล่นนะนี้
I'm the jump master. Follow me.
จะจำมาตัว
I'm the jump master.
เว ทอาจจะ
This time.
เล่นมาประมาณนี้มากับคนญี่ปุ่นคนหนึ่งคนอังกฤษคนหนึ่ง ไม่รู้
Hey, stay on me.
แต่ว่า
I'm the jump master.
ก็น่าก็ชี้อยู่นะ อู้คน
Let's contact with hostile.
ลงโรงงานครับเพื่อก็ดีนะต้องเลิกติดตามอะถ้าติดตามเพื่อนไปจะแหลก จะดีอย่างนี้ก็แหลกประมาณจะ
Doc will keep on reviving you, even if I have to go.
โอ้ยมีคนมา ไอ้เขี้ยงหน้ายังจุ่มพื้นอยู่เลย โดนต่อยตายแล้วมั้งเนี่ย
Round 1.
Watch the map, we're spread too thin.
Beginning ring countdown.
A lot of
Contact with target.
คนครับคนมา
Tag the cargo bot.
ที่ไป แล้วปืนพก
Reloading. Got a vault key here.
ยิ้มไม่ โดน
Vault key secured. I'll carry.
Firing.
Reloading.
และยิงเพื่อนเอาให้มันดาวยิงมัน
Reloading.
ดาวยังวะ
Reloading.
ยิง มุมก็ เนาะ
I downed an enemy.
Contact with target. Reloading.
Good an enemy.
จะฟังระเบิดไหม
Reloading.
Contact with hostile. Reloading.
Hostile right here. They spotted me. You're in view of the enemy.
ดาวแล้วหนึ่ง
Reloading.
เพื่อน เก็บไป2คิวแล้ว คิวแรกช่วยยิงไป
Reloading.
น้องโกก็ถือว่า ทีมงานของเรานั้นค่อนข้างเล่นเป็นอยู่นะฮะ ใช่ทีมงานของเรากำลัง ทำงานได้ดี
Reload.
Extra supplies over here.
นะครับผม มีคนตายแก๊สว่ะดูจาก กระบอดฝั่งขวานะ
Ring's not close. Hustle up.
โอ้ โอ้โอ้กระตุก
Map shows we're spread out a lot.
Got a vault key here.
Got the wall key here มาร์กจุดแล้วก็ไปดิ
Phoenix kit here. Ring's not close. Hustle up.
มียาใหญ่อยู่ แบตเตอรี่ใหญ่ไว้ชาร์จเกาะ เยี่ยม เอ้ยมันโอ้โห
Ring's not close. Hustle up.
เอ้า อะไรอ่ะ หรือว่าเราเปิดมาแล้วก็เจอนะ อุ้ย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  เอ้ามีคนโทรมา
Wants to see it rain. Ring's not close. Hustle up.
โอ้ย
Movement in progress.
เป็นแหลกก็พองี้แหละ
A lot of damage outside the ring.
Void running. Care package being delivered.
ใครยิงกัน
Heads up. Care package coming in. Good. Got my ultimate ready. Reloading.
ไม่อยากเอาแหลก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 อีกแล้ว เก็บไป
Contact.
ไปทำไมไกลวะ
Reloading. Eating lead.
โอ้ นั่นอะไรอ่ะ
Firing. Eating lead. We're a bit scattered.
Replicator being delivered.
Check your maps. Replicator touching down.
Contact with top might be something good this way.
Another squad's attacking. In their sights. Focus.
That's
Down.
โอ้ย 20 เฟรมให้ตายเถอะ
This dimension's looking up.
Half the squad's left, no time to be tired.
แล้วใครยิงวะถามจริง
Recharging my
Medkit here.
Contact.
เออเอาเข้าไป
Void jumping.
บอยไม่กดอัดนะไม่มีอ่ะโทรมา
Recharging my shields.
ตายสิคนก็วาร์ปอยู่นะ
Check your sectors. Another squad is incoming.
Might be something good.
I need a medic over here. I'm down.
โอ้ย
Need a medic.
ดาวนิ่งๆดิพ่อหนุ่ม
Taking fire.
Punching a tunnel.
กำลังไป อยากไปโดดไกล อยากไปโดดไกลคนเดียว
Contact. Firing.
เออรอกูก่อนไม่ได้เลย
Reloading.
ต้องเปิด ใหม่
They spotted me.